ลูกเอ๋ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้บ้าการครบมิตรีก็จะทำให้ชีวิตของเราดีการครบคนชั่วก็จะทำให้ชีวิตของเราชั่วถ้าเราครบโจรเราก็จะเป็นโจรถ้าเราครบคนบุญเราก็จะเป็นคนบุญเพื่อนไม่จาเป็นต้องมีมากหรอกแต่ขอให้มีคนหนึ่งที่เขาปรารถนาดีกับเรา หวังดีกับเราโดยที่เขาไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนนั่นแหละคือมิตรแท้ดังคำพระพุทธทาสท่านบ้าอันเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยแต่คอยริษยาอันเพื่อนดีเพียงหนึ่งดูน้อยด้อยราคายังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเลขอเจริญพร